สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายโต๊ะไม้ไผ่นะครับ วันนี้เป็นแบบม้านั่งนะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งสองพันสองร้อยหกสิบบาทนะครับ โต๊ะความยาวเมตรยี่สิบนะครับ เก้าอี้เมตรห้าสิบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ เราใช้ไม้ไผ่คุณภาพสูงนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อันนี้เราลงสีลงกันมอดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เป็นสิบ สิบปีเลยนะครับ ถ้าอยู่ในที่ร่มนะครับ สามารถใช้สามารถใช้กลางแดดกลางแจ้งได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ความสูงเจ็ดสิบห้านะครับ ความสูงของเก้าอี้สี่สิบห้านะครับ ความกว้างห้าสิบนะครับตัวนี้ โต๊ะก็กว้างหกสิบยาวเมตรยี่สิบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ นั่งได้ข้างละสามท่านนะครับ ขอบคุณครับ